มากนะมันจะเป็นเสียงจริงเขาเลย
จริงๆ เสียงแท้เลยเสียงไม่ได้แปลกอะไรเลยเสียงออกมา
คืนก็ได้นะดำนานี่เราก็ยิ่งมีคลิปนะคุณปิงปิง ดำนาเราก็ได้คลิปเราก็ลงไปเลยตอนที่เราขึ้นคลิปนี่นะสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นเป๊ะๆขณะเดียวกันของแม่เสงี่ยมมีอยู่สามคนสองคน เอ่อแล้วก็คุณน้อยก็ไปเจอกัน เจอไปบ้านไหนก็ก็เจอเจอบุญเลิศอยู่นะบุญเลิศมีปฏิสัมพันธ์ดีมาก บุญเลิศมี สวนผสมผสานก็ไล่อยู่ที่ อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะคะประเทศไทยค่ะสนุกสนุกจ้า แม่นงได้ขึ้นไหมวันนี้น่าจะไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าไม่เห็น แม่เงี่ยมเดินไปลงไปสวนขอบคุณมากค่ะแม่นง แม่นงพูดดีมากนะเมื่อเช้าเนี่ยแม่เสงี่ยมชื่นชมเลยนะคะที่ห้องโค้ช พูดดีมากเลยให้กำลังใจกัน เสียงดีนะเนี่ยนะเสียงดีนะเนี่ย
แม่นบ่
อืม
เสียงเสียงปาดอันนี้บ่แม่ ไม่ได้เลยใช่ไหม
ต้องต้องมาฟังใกล้ๆใช่ไหมยามน
ใช่เลยค่ะ
ต้องขึ้นมาฟังใกล้ๆเลือดก็บอกสวัสดีจ้าพี่น้องนั่นพี่นงพี่นงก็จะเป็นพี่นงของทุกคนเนาะพี่นงของทุกคนเลยนะคะที่จะพูดถึงพี่เอาหน้านี่แหละหน้าที่เขียนไว้นี่แหละไว้ดู เขียนไว้ละ ไปดูยิ่งคำพันเวรุณาลักษ์นี่นะมามาหยอดตอนเช้าเหรอ มาหยอดตอนเช้าใช่ไหม ฝนถ้าฝนลงทำไงอ่ะวิ่งทันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าเพราะว่าช่อง ช่องตัวเองก็ไม่ใช่ช่องช่องใหญ่ก็รู้อยู่นะคะพระพยา
ขึ้นได้
เอฟ วัน นะคะมาส่งกำลังใจแม่เสงี่ยมขอบคุณมากค่ะ นะคะขอบคุณจริง เราก็จะไปได้นะคะ ทุกคนก็พยายามทุกคนก็มีงานทุกคนนั่นแหละนะเพลงอะไรบุญเลิศอ่ะ
เอาลองเพลงให้ฟัง แม่พูดไปด้วยเลยแม่พูดไปเลยว่าจะร้องไม่ร้องแรงหรอก มอง ใจ เอาเอาแค่นี้ก็ได้นะคะคุณแม่เนาะแต่ร้องจบแล้ว
เออเขาไม่ให้ร้องงานเขาไม่ให้ร้องงานจนจบเขาไม่ร้องก็จะไปคนนู้นนิดคนนี้หน่อยนะเนาะ เลิศเนาะ แล้วมันเป็นเวลาที่เราส่งงานด้วยนะตอนนั้นนะเนาะ เวลาส่งงานนะเลิศส่งงานนี่กว่า อ๋อใช่เหรอลืมลืมเวลาเนี่ยเนี่ยไล่เปิดการมองเห็นเจ็ดโมงเช้าจ้าแม่เสงี่ยมโอ้ เจ็ดโมงเลิศ คุณเลิศก็มาส่งกำลังใจให้แม่เสงี่ยมนะคะขอบคุณคุณเลิศจ้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะมาความรู้นั้น ไปปฏิบัติตามหรือว่าทำ ทำงานไปตามมากเลยถ้ามีอะไรเราก็จะคุยกันนะคะแม่สวยจ๋านะมีความรู้อะไรก็มาบอกแม่เงี่ยมแม่เงี่ยมก็มีอะไรก็จะเล่าให้แม่ แม่สวยฟัง มาแล้ว
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมโอเคสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะบุญเลิศ ขึ้นได้สบายทำสม่ำเสมอ
นะคะได้ขึ้น
ไม่ให้ขาดนะคะตามที่ เฟซบุ๊กเขาแจ้งมาในโปรไฟล์ของเรานั่นแหละนะคะ
ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดี สวัสดีมากค่ะคุณพรชนกนอกเรือนหานครนะคะเอฟบันนะคะมาขึ้นช่องกับคุณแม่สยามนะคะ
ดำนานั่นแหละหัวเราะ นะคะดำนานั่นแหละมันยิ่งได้คลิปเยอะ อืมมีคลิปได้ดำนาเราก็ ทำคลิปได้ถอนกล้าก็ทำคลิปได้ นะคะ โอ้ยขนกล้าแบกกล้าอะไรก็ทำได้
นี้มีความภักดีพอหัวใจดวงนี้มีความจริง
ลงลดลง นาทีลดลงลดลงถ้าเราไม่ทำให้เสมอหรือว่าไม่ทำเพิ่ม เวลาลดแน่นอน อ่าดีแล้วคุณคำพันธ์ขึ้นไม่จำไม่ได้แล้วไปอยู่ตรงไหนเนาะ อ่าย้อนหลังนะคะไปเยี่ยมยายคำพันธ์หน่อยนะคะ
ความรักและความห่วงใย เก็บ มาไว้เอาไว้ให้
ความรู้นั้น ไปปฏิบัติตามหรือว่าทำ ทำงานไปตาม ตัดอ้อย ดำนา ดำนาเสร็จแล้ว กู้มัน หมอให้พักสายตาอ๋อเหี่ยมก็คงไม่ได้อะไรกับเขาหรอกเพราะว่าไม่ปังอ่ะ คลิปก็ไม่ปังอะไรก็มีสองคนสามคนดูนะคะนะคะ เราก็จะทำแบบนั้นกันนะคะ น้ำกำลังมา ฝนไม่ตกแต่น้ำมานายแผนบอกนะคะ สวัสดีคุณคำพันธ์ค่ะห่างไปอีกอ่าแต่ถ้าเราปฏิสัมพันธ์อยู่ทุกวันเออก็จะเห็นขึ้นทุกวันนะคะเห็นขึ้นทุกวัน ใช่
ห่วงห่วง ใจก็แสนห่วงใย
เป็นคนที่มี เหตุและผลและเป็นคนมั่นคงใน มั่นคงในการทำงานแม่สยามเห็นจุดนั้นไม่จำไม่ได้แล้วไปอยู่ตรงไหนเนาะ ย้อนหลังนะคะไปเยี่ยมยายคำพันธ์หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณยายแผนขอบคุณคุณคำพันธ์ขอบคุณแม่สวยสายทองขอบคุณสาวพันปีขอบคุณสายสอง เพราะฉะนั้นงานเราก็จะค้างไม่ได้นั่นเองนะคะขอบคุณคุณคำพันธ์ที่เข้ามา ไม่เป็นไรเราก็จะหลีกเลี่ยงให้ อ่าก็คงจะน่าดูน่าชมเนาะ <laughs> แม่เสงี่ยมก็เข้าไปทักทายว่าจะไปดูน้ำ น้ำกำลังขึ้นเนาะเออหรือว่า ถ้าถ้าเราถ้าเราห่างไปวันสองวันสามวันปฏิสัมพันธ์เราเนาะมันก็จะห่างไปสวัสดีค่ะทักทายนะคะสาวพันปีทักทายคุณเลิศด้วยนะคะสาวพันปีทักทายคุณเลิศด้วยนะ คุณเลิศก็เป็นเพื่อนที่เช้าเนาะโอ้พร้อมกับ ครูพรชนกนะเนี่ย เจ็ดโมงเช้าบางทียังไม่ตื่นนะเนี่ยเลิศติดขัดข้องค่ะ อ่าสาวพันปีได้ได้อะไรได้ ได้อะไรเขาที่เขาได้กันอะ มันง่วงนอนเปล่ายมน
ยา ไม่มีเสียงไกล ไกล
เราทำงานเป็นปกติอยู่นะคะ เราไม่ได้ไปไหนนอกจากว่าวันหยุดของเรา วันหยุดของเราก็คือเราเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะ งานเนาะยายแผนทองภาพ สวัสดีค่ะยายแผน ขอบคุณนะจ้า ได้เปล่งเสียงออกมันมันมีความสุขนะเป็นพลังเสียงดีค่ะแม่พรคุณเลิศก็บอกสวัสดีจ้าพี่น้องนั่นพี่นงพี่นงก็จะเป็นพี่นงของทุกคนเนาะพี่นงของทุกคนเลยนะคะที่จะพูดถึงพี่
เอาไว้ เพราะหัวใจดวงนี้มีความรักแม่นบ่แม่เพราะหัวใจ
รี่จากคุณยาย เจอที่สตอรี่จ้า คุณยายไม่ได้ เสียงดีนะถ้าเสียงไม่ไปสูงไปไม่ได้นะ ยายมนเพิ่งถึงบ้านค่ะไปรับหลานมาอ๋อไม่เป็นไรทำกับข้าวก็ไม่เป็นไร ก็แม่นงก็ทำไปเลย ถ้าบุญเลิศมี
แล้วลูก
งาน ถ้าบุญเลิศมีงานก็ทำ แม่นงของเราพี่นงของน้องๆก็สวัสดีบุญเลิศหานนครนะคะ คุณเลิศเราก็สานะคะสวัสดีค่ะทั้งสามท่านแม่มนมาแล้วนะคะ แม่มนนะคะ
ร้องเพลงให้ฟังเด้อบ่เรื่องก็มีแต่ร้องเพลงผิด
ไม่เป็นไรทำกับข้าวก็ไม่เป็นไร ก็แม่นงก็ทำไปเลย ถ้าบุญเลิศมี
แล้วลูก
งาน ถ้าบุญเลิศมีงานก็ทำเท่านั้นเองนะคะ ส่งไปไม่ให้ขาด อันนั้นก็จะไปทำให้เรา ได้มีบุญเลิศก็ ปฏิสัมพันธ์ดีนะบุญเลิศเนาะไปทุกที่เลย จะไปกรีดยางฝน
พอหัวใจดวงนี้มีความภักดีพอหัวใจ ดวงนี้ มีความ
เราก็ ทดลองมาไม่เงียบก็ว่ามันจะไปจะไปถึงไหนกันลองดูลองดูจะทำได้ไหมเขาบอกว่าเขารับตั้งแต่
สวัสดีท่านเอไทยค่ะ
ทำไมไม่
เดี๋ยวนี้
ก็เป็นเวลาอาหารเย็นเนาะก็ต้อง
เห็นล่ะ
ไม่เห็นอะไร
เจอกันในละ
ทำไมต้องออกจากโฟกัส
บุญเลิศไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
เปิดค่าการมองเห็นนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะได้เสมอก็เห็นก็เห็นแม่นงยุ่งยากเรื่องทำกับข้าวก็เกรงใจกันเนาะทุกคนนั่นแหละใช้เวลา
เลย ลูวนตามสายลมมา บอกเขาว่าข้าคิด
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่นกแม่นกไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะคะแม่ยำอยู่ได้อ่าอยู่ได้เสมอ อ่านอกจากนั้นก็มีคุณคำพันธ์คนใหม่ยังไม่ยังไม่ผ่านนะคะ คุณคำพันธ์ขึ้นบ่ายโมง